วันนี้ Car Review พาทุกคนมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota นั่นคือ Toyota Tank 2026 รถทรงกล่องสุดล้ำที่ผสมผสานความหรูหรา ความกว้างขวางและเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในคันเดียว บอกเลยว่าสายครอบครัวหรือคนที่ชอบรถทรงใหญ่ ต้องห้ามพลาด Toyota Tank 2026 ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นรถมินิแวนทรงสูงที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในญี่ปุ่นและไทยดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย สีขาวมุกที่เราเห็นในวันนี้ยิ่งเสริมความหรูหราแบบพรีเมียมเข้าไปอีก ในด้านของมิติตัวถัง Toyota Tank 2026 มีขนาดที่กว้างขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อน ทำให้ภายในรถกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเปิดปิดง่ายดายและปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือเด็กเล็ก เบาะนั่งภายในสามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบ เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางในเมืองหรือขับออกต่างจังหวัด เมื่อพูดถึงภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าหรูหรากว่ารุ่นก่อนชัดเจน แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้มีความล้ำยุค มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม ด้านขุมพลัง Toyota Tank 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดให้กำลังขับเคลื่อนที่ดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมันสูง ระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง พร้อมด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจเช่นกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์จอดรถอัจฉริยะระบบช่วยจอดอัตโนมัติและหน้าจอ Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่แบบลอยอยู่ที่กระจกหน้า เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่อย่างมาก Toyota Tank 2026 จึงไม่ใช่แค่รถสำหรับครอบครัวธรรมดา แต่คือรถที่ผสมผสานความหรูหราความอัจฉริยะและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในเมืองยุคใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขับง่ายนั่งสบายและดูดีมีสไตล์คันนี้คือคำตอบ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Review ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีคอรัส